แต่เราจะทำแบบโล่งหน่อยนะครับไม่ได้มิดชิดอะไรมากมายก็เป็นที่พักผ่อนนะครับผมโอ้โหเนื้อหมักนี่นุ่มมากอันนี้เนื้อลูกมะพร้าวครับกินกับขนมปังเข้าเลยอ่ะ มาถึงครัวป่าไผ่ของเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวขนของลงกันก่อน นะครับคุณไหมครับคุณไหม
เอาละ
เหมือนไหมครับเหมือนนี่ไหมครับนี่เดี๋ยวขนของลงไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับ ลูกค้า FC ที่มากันดีครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกระท่อมเดี๋ยวค่อยไปดูกันเดี๋ยวผมพาไปดูร้านก่อนเตี๋ยววัวครัวป่าไผ่อัปเดตไผ่ครับต้นไผ่ออกสูงมากอันที่หน่อมันออกใหม่นะครับเนี่ยสำหรับใครที่ถามว่าของจริงหรือเปล่าพี่ของจริงนะครับของปลอมหน่อออกไม่ได้นะนี่หน่อเริ่มออกเริ่มโตอาจจะต้องมีการตัดแต่งสักหน่อยนะครับมุมนี้อาจจะโดนแดดเยอะนะมันก็จะเป็นสีแบบออกทองทองเหลืองๆนะครับ โอ้ดูนี่ดิอันเนี้ยเป็นพุ่มเลยครับเตี๋ยววัวครัวป่าไผ่เราก็ต้องมีไผ่อยู่ด้านหน้าด้วยเนาะเดี๋ยวพามาดูนี่ก่อน นี่พริกครับพริกขี้หนูสวน เริ่มออกแล้ว โอ้โหนี่คือติดจริงแล้วนะครับดูดิต้นแตกกิ่งก้านสาขา เพราะว่าถ้ามันโตมามันจะเป็นพุ่มนะครับหญ้าพวกนี้มันก็จะ ค่อยๆหายไปเราดึงออกเนี่ยมันจะโดนพริก คุมไว้หญ้ามันก็จะไม่ค่อยโตแล้วพริกพวกนี้เราใช้ทุกวันนะครับพริกขี้หนูสวนใช้ทุกวันรู้สึกจะมีผักกาดแม่เอามาปลูกครั้งล่าสุดนะครับเอามาปลูกแจมไปด้วยคนสมัยก่อนเขาจะมีเทคนิคก็คือพื้นที่ที่เราปลูกอะไรไปอ่ะเราต้องรดน้ำใช่ไหมครับแล้วก็เราใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปอย่างเงี้ยมันจะไม่ต้องไปให้หญ้าให้อะไรเขาจะชอบเอาผักที่แบบอายุสั้นน่ะพวกผักกาดผักอะไรมาปลูกแซมๆไปด้วยแล้วก็เวลาผักกาดโตแล้วก็เก็บกินแล้วก็พวกพริกต่างๆก็เติบโตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ได้สูญเปล่านะอันนี้คือความประหยัดของคนโบราณคนสมัยก่อนนะพ่อกับแม่ชอบทำอย่างนั้นก็เนี่ยเห็นไหมดูดิดูต้นพริกมันจะได้รับน้ำรับปุ๋ยไปด้วยกันเห็นไหม <laughs> คนโบราณความประหยัดนะครับไม่ใช้อะไรให้มันสูญเปล่าเนาะ พ่อมาแล้วมาแล้วเอาพ่อเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมก่อนว่าเราจะมาทำอะไรตั้งแต่เมื่อวานที่เรามานี่ไม่ได้บอกเลย
อ๋อ อันนี้กะ อันนี้เตียงกระท่อมหน่อยเตียงกระท่อม
ทำกระท่อมเนาะ
ทำกระท่อมนี่เตียงนี่
กระท่อมเหมือนป่าไผ่เลยไหม
แล้วก็ให้มันดีมากเขาอยู่ไร่นะกะ
อ๋อไม่ใหญ่มากเขาพออยู่ได้อะ
แต่ว่า เอาผ้านั่นแหละ
มันจะโล่งๆเราก็จะทำตรงนี้แหละ จะได้เป็นแบบที่นั่งที่พักด้วยนะครับเวลาแม่มาอะไรอย่างนี้
กินข้าวกินอย่างน้อยอะกะเตรียมข้าวหน่อย
ที่นั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาเหนื่อยเขานวดได้รู้
ครับ
ทับ ตัวมกสองตัวมกเนี่ย ตัดไปก่อนตัดไป
เสามันสั้นไปไหมพ่อเนี่ย
เอามาต่อกันอ่ะอันนั้นเป็นเก้ามันอ่ะ
อันนี้ฝังดิน
อันนั้นฝั่งนี้อันนี้ยางบน
อ๋อ
ถ้าเขามันยาวมากได้รู้
ต้องต่อเสา ได้เหรอพ่อ
ได้ก่ะ
ไอ้พวกเป็นพวกไม้สักไม้อะไรเงี้ยไม้เนื้อแข็งจะเอาลงดินแล้วอันนี้สวมไปรอดูครับเช้าเช้าอากาศดีครับจริงๆสายแล้วนะจะ10 โมงแล้วแต่ฝนจะตกก็เลย
เดี๋ยวเข้ามา
ยังไม่มีแดด ต้องใช้เก้าอี้ด้วยนะ <laughs> พ่อน่าจะเป็นเริ่มขุดตรงนู้นนะพ่อเนี่ยที่แข็งๆอ่ะ <laughs> มันเป็นดินกรวดมันเป็นเขามาเทก่อนนะครับมันก็เลยแข็งหน่อย
อันนี้เราแข็งนี่ โผล่มาหรอ
เช้าวันที่2นะครับผมเพิ่งไปวิ่งมานะครับโอ้โห วันนี้อากาศหนาววิ่งยังต้องใส่เสื้อแขนยาวอ่ะตอนนี้ก็ทีมงานก็ยังไม่มาเหมือนเดิมครับเดี๋ยวทำกระท่อมก่อนเพราะว่ายังปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะครับกุญแจไม่มีอีกละ ก็ค่อยๆทำไปทุกเช้าเนาะเช้าอากาศมันเย็นสบายครับทำน้ำซุปอะไรปรุงอะไรเรียบร้อยก็เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำเดี๋ยวค่อยเข้าร้านมานะครับก็เหมือนอะไรที่เป็นเหมือนประตูญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นสวนผักเราเห็นไหม สวัสดีเช้าวันที่น่าจะวันที่3แล้วครับวันนี้เราก็จะมาทำ เขาเรียกว่า คานตรงนี้ครับเนี่ยไม้ก่อนที่เราจะเอาคานมามุงกันนะครับทำนี้อย่างนี้พ่อกำลังตัดไม้อยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็ต้องเป็น7นะอาจจะสั้นหน่อยเพราะมันจะแงนๆเหมือนเพิงบางแงนนะครับ ตรงนี้มาตรงนี้แงนๆนี้หน่อย ข้างล่างจะทำชั้นอย่างนี้นะครับก็รอติดตามกันแล้วกัน เช้านี้ก็จะได้หลังคาข้างบนยังไม่ได้ไปตอกนะเพราะว่าเดี๋ยวเราทำตรงนี้ก่อนทำพื้นก่อนพอทำพื้นมันจะสูงขึ้นเราก็จะสามารถไปตอกข้างบนได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้คุยกันเราจะใช้อย่างนี้ไม้อย่างนี้ก็คือจะทำแบบ คานอย่างเงี้ยครับพอเรียกว่าตรงนะตรงก็คือแบบเหมือนคานข้างล่างมันนะครับตัดรวมๆไว้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาทำอยู่ที่ไหนป่าไผ่ต้องตามไปเอ้ยไม่ใช่ไปที่ไหนกระท่อมก็ตามไป
ตามเนี่ยอยู่ในป่าไผ่เนาะ
ถ้าไปอยู่กรุงเทพไม่ได้นะเพราะไม่มีที่ทำนะ
อะไร
เอาพ่อจะไปขุดดินที่ไหน เปิดคลิปมาก็หาวเลย อันนี้เช้าวันที่4แล้วครับมาทำกระท่อมกันต่อวันนี้ก็จะพยายามทำพื้นนะครับ ทำพื้นแล้วก็ทำ หลังคาอะไรเพิ่มให้ได้เยอะหน่อยนะวันนี้ สี่วัน4เช้าแล้วยังไม่ได้ใส่หลังคาเลยแล้วพรุ่งนี้น่าจะหลังคานะพ่อเนาะ
เออมาทุ่ง
วันนี้
ได้มุ่งอยู่นะ
ต้องใส่พื้นอะไรให้เสร็จครับเนี่ยน่าจะเสร็จหมด
อาจารย์
นะ อันนี้จะเป็นคานหรือก่อนนะก่อนแต่เป็นด้านนู้นนะครับจะใช้วิธีแบบไม้สอดเอานะเจาะรูข้างบนเนาะ เอาไม้สอดเข้าไปล็อกไว้เอาแล้วข้างล่างเราค่อยตีเดี๋ยว สวัสดีเช้าอีกวันนะครับผมจำไม่ได้ว่าเช้าวันที่เท่าไหร่แล้วครับอันนี้เราก็ไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มเมื่อวานนะครับมีคามีฟากมีผนังนะอันนี้เขาเรียกว่าทึมเนาะจะเอามาทำผนังนะครับเดี๋ยวเริ่มลงมือกันเลยช่วงเช้าเช้าอากาศดีครับผม เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือจะทำที่ปิดตรงนี้ เขาว่าปิดตรงนะ ตรงนี้นี่ ปิดตรงนี้ เอามาทาบตรงนี้ เวลาเรานั่งแล้วเท้าขาเราโดนเนี้ยมันจะได้ไม่เจ็บนะครับ นี่เสียบเข้าไป
นี่
นี่มันก็จะปิดนี่เห็นไหม
หลังนี่แล้วนี่
นั่งโดนตรงนี้
นี่แหละ
สวัสดียามเช้าอีกเช่นเคยครับผม รอบนี้นะครับ เราจะมาติดตั้งผนังนะ หรือฝานั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละ ถ้าติดฝาก็ข้างในก็สามารถพักผ่อนนอนกลางวัน <laughs> ให้พ่อเวลาพ่อเหนื่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม มันต้องออกแบบโล่งๆหน่อยนะครับ นี่ก็จะได้มาพักผ่อนได้ครับ ตรงนี้ก็จะกันแดดได้อยู่เห็นไหมแต่เราจะทำแบบโล่งหน่อยนะครับ ไม่ได้มิดชิดอะไรมากมาย ก็เป็นที่พักผ่อนนะครับผม
อะไรอากาศเล่นไง
ให้ได้อากาศ แล้วตรงนี้ก็ทำประตูเล็กนะครับทำไมถึงทำนะพ่อประตูเล็กเนี่ย
อันนี้วัดไปวัดมามันดีแต่ <laughs> อะไรเงี้ยอะไรวัดตัวไม่ได้ละ
คือ
เวลาไปวัดมันถูกคน
มันไม่ใช่วัดไม่ถูกหรอกพ่อ คือเขาทำสำเร็จมาแล้วไง
แม่นมันจะเสือมาหรอกเพื่อว่า
มันไม่เสริมไม่ได้ แต่ถ้าอยากได้เราก็ต้องซื้อเพิ่มมาอีกแผ่นหนึ่งเลยอะ
แม่น
รอดูว่าเราจะทำอาหารจะทำอะไรกินในกระท่อมนี้หรือเปล่าก็รอติดตามเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เอาพ่อ
นะ
ลาคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอันนี้กระท่อมก็ได้แบบเบี้ยวละครับผม
ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ